สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอัปเดตความเคลื่อนไหวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มกันที่ผลงานในสนามภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม ปีศาจแดงเปิดฤดูกาลใหม่ ด้วยความพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอล ศูนย์ต่อหนึ่ง แม้จะเป็นการออกสตาร์ทที่ไม่ดีนักแต่ผู้จัดการทีมยังคงเชื่อมั่นว่าทิศทางโดยรวมกำลังไปในทางที่ถูกต้องโดยเฉพาะการเข้ามาของนักเตะใหม่ อย่างมาเทอุส คุนยาและไบรอัน เอมเบอโมที่สามารถยกระดับเกมรุกให้ทีมได้ทันทีอย่างไรก็ตามปัญหาในแดนกลางและการจบสกอร์ที่ยังไม่เฉียบคมยังคงเป็นโจทย์ มันที่ต้องแก้ไข ขยับไปดูตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงโค้งสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวอย่างหนักกับตำแหน่งผู้รักษาประตูหลังอันตายบายินดียังไม่อาจสร้างความมั่นใจได้เต็มร้อยมีเสียงเรียกร้องจากตำนานอย่างเวนรูนี่ให้สโมสรดึงจานลุยจิดอนนารุม่ามาเสริมทีมขณะที่อโมริมเองก็อยากได้เอมิเลียโนมาติเนสแต่บอร์ดบริหารเลือกจะไม่อนุมัติงบประมาณในดีลนี้นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าทีมกำลังพิจารณากลับไปให้ความสนใจอาเดรียงราบิโออีกครั้งรวมถึงการยื่นข้อเสนอ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เพื่อล่าตัวดัมวอร์ตันดาวรุ่งที่กำลังมาแรงแต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลกังวลที่สุดก็คือกระแสข่าวว่าเชลซีกำลังเร่งเจรจาเพื่อคว้าตัวอเลฮานโดรกานาโชปีกอนาคตไกลของทีมซึ่งถือเป็นเรื่องที่สโมสร ต้องพยายามรั้งตัวไว้ให้ได้ส่วนข่าวดีคือการปิดดีลนักเตะใหม่ไปแล้วสามรายได้แก่เบนยามินเชโกมาเทอุสคุนยาและไบรอันเอมเบอโมด้วยงบรวมเกือบสองร้อยล้านปอนด์แต่ก็ทำให้เกิดคำถามถึงอนาคตของราชสม สุสอฮอยลุนที่หลุดจากทีมชุดล่าสุดแบบไม่มีชื่อแม้แต่บนม้านั่งสำรองในฝั่งของอาการบาดเจ็บมีข่าวร้ายจากทีมยูลบยี่สิบเอ็ดเมื่อเซกูโกเน่กองกลางดาวรุ่งได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรงจนเกม ต้องถูกยกเลิกกลางคันอย่างไรก็ตามสโมสรยืนยันแล้วว่านักเตะอาการคงที่และรู้สึกตัวแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังและอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ส่วนทีมชุดใหญ่ยังไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมขณะเดียวกันทีมเยาวชนยังคงเดินหน้าฝึกซ้อม และแข่งขันตามโปรแกรมตามปกติสโมสรยังยึดมั่นในแนวทางการพัฒนาผู้เล่นจากอะคาเดมี่เพื่อป้อนนักเตะเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ ในอนาคตสุดท้ายในด้านฝ่ายบริหารแม้จะมีความเห็นไม่ตรงกันกับทีมงานผู้จัดการทีมแต่บอร์ดก็ยังคงยึดแนวทางการเงินที่ระมัดระวังไม่ทุ่มงบเกินความจำเป็นพร้อมเดินหน้ากิจกรรมการตลาดเพื่อรักษาฐานแฟนบอลทั่วโลกและสร้างรายได้ให้สโมสรอย่างต่อเนื่องนี่คือทั้งหมดของอัปเดตความเคลื่อนไหวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วพบกันใหม่ในการอัปเดตครั้งต่อไปครับ